ตามเป้าตรงนี้นะครับส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับว่าจะ ได้รับวัคซีนเท่าไหร่จะฉีดตรงไหนก่อนอย่างไรนี่นะครับเมื่อวานทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับบอกว่า ตอนนี้ต้องรอทางกระทรวงสาธารณสุขจัดส่งวัคซีนให้ นะครับเมื่อได้เรียบร้อยแล้วจากนั้นก็จะนำเข้าคณะอนุกรรมการบริหารจัดการให้ วัคซีนของกทมจัดสรรปันส่วนต่างๆนะครับล็อตแรกที่จะมาถึงไทยเนี่ยกทมจะได้รับจำนวน หกหมื่นหกพัน โดสซึ่งจะฉีดได้ สามหมื่นสามพัน คนโดยจะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ด่านหน้าก่อนพื้นที่เป้าหมายกลุ่มแรกก็คือพื้นที่ที่ติดต่อกับจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นเขตที่มีผู้ติดเชื้อโควิดระลอกใหม่จำนวนมากได้แก่เขตบางขุนเทียนบางบอนหนองแขมจอมทองเขตบางแคและเขตภาษีเจริญนะครับส่วนกลุ่มเสี่ยงอื่นๆและประชาชนทั่วไปน่าจะได้รับวัคซีนในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนนี้นะครับอย่างไรก็ตามในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์คือวันพรุ่งนี้เนี่ยทางกทมเขาก็จะได้จัดให้มีการซ้อมฉีดวัคซีน
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนเพื่อเป็นการซักซ้อม ขั้นตอนต่างๆก่อนที่จะให้มีการบริการฉีดจริงๆนะครับ
ค่ะ มาติดตามกันต่อกันแล้วกันนะคะ จากเรื่อง